กดยัง
เปิดแล้ว
โอเคคราวที่แล้วเราได้ทำการรีวิวเข็มขัด decade ของจริงไป
ของจริงนะพี่
ที่มาจากประเทศจริง
ประเทศจริงแหละ
คราวนี้เราจะมารีวิวที่มาจากประเทศญี่ปุ่นมั่ง
อันนี้เป็นของจริงของแท้พี่
อันนี้เป็นของแท้
อ๋อ
อันนี้ของแท้ แต่อันเนี้ยของจริงมาจากประเทศจริง
สวัสดี อันนี้ของจริง
อันนี้เป็นของแท้มาจากประเทศญี่ปุ่น
นั่นแหละพี่ นั่นแหละพี่
โอเค อ่ะมาดู เดี๋ยวเผื่อลืมเผื่อลืม
พอลืม
เออเรามาดูของจริงก่อน
ของจริง
อืม ของจริงมันก็จะเป็นเงี้ย
เยอะปอกจริงยัง
เออ นั่นแหละ เห็นไหมมีหลายเสียงด้วยนะ
เออ
เออเราเอาการ์ดใส่ได้ด้วยนะ
โอ้การใส่ได้ด้วยพี่
การ์ดใส่ได้ เดี๋ยวแกะการ์ดก่อนมันแกะยากเงี้ย
<laughs>
เอาใส่ไปใส่ไป
การ์ดเนี่ยมันโคตรมีประโยชน์เลยนะ
ทำไมพี่
มันมีบาร์โค้ดด้วย
อ๋อ แล้วเป็นไงพี่
มันก็ไม่อ่านหรอก
อืม
มันก็มากดปุ่มตรงนี้แค่นั้นอ่ะ เนี่ยกดกดเงี้ย
อ๋อ <laughs> นั่นแหละพี่
เนี่ยมันกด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 เงี้ย
พี่มันใส่การได้ก็ได้ดีดออกอีกเหรอเยอะปอก
โอเค เดี๋ยวมาดูของญี่ปุ่นเลยไหม
ของญี่ปุ่นเลยพี่
อ่ามาดูของแท้กันบ้าง
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไปเก็บก่อน เอาไปทิ้งไหนก็ไปไป
อ่าของของจริงไงของจริง
ไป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 
นะมาดูของญี่ปุ่นเลยนะ
ของญี่ปุ่นนะพี่
อาโนอาโนไหม
<laughs> อาโนที่เป็นคนเหล็กอะพี่
เออที่เป็นคนเหล็กอ่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่อันนั้นมันเทอร์มินเตอร์ฮะ
อ๋อ
อันนี้อันนี้นี่อะไรนะ
เทอร์มินเตอร์เป็นเพื่อนกับฉันมินเตอร์นะ
อ๋อเธออ๋อ
อ๋อเพราะเป็น Terminator
ใช่ นี่มาดูกัน ของแท้มันก็จะมีคู่มือด้วยนะ
คู่มือพี่
เออมีแล้วมี
เออใช่สารเลว
อ่ะพี่ คู่มืออ๋อ
ฮะ
อันนี้มือคู่
อ๋อ
เดี๋ยวแต่สารเลว
โอเค มันจะใส่ซองมาให้อย่างเงี้ย มีการ์ดมาให้
นี่มีการ์ด
การ์ดแม่งการ์ดแม่งมีอยู่สิบใบอ่ะ
นี่รู้กว่าอย่างได้ชัด
โอเค ไอ้นี่
เดี๋ยวค่อยดูการ์ดแท้การ์ดจริงเทียบอีกทีลั่น
นี่
นี่ของจริงสีสวย
ของจริงสีสวย เดี๋ยว ไอ้ของ
ไอของ
เออ เอามามามา
นะ
ไอ้เหี้ยเนี่ย
อันนี้ไม่ decade กับ decade
เอ้ย แต่มันก็เหมือนกันนะ เออ
เออ
แต่เลื่อมกว่านี่
แต่ไอเนี่ยมันใส่ฐานตรงนี้เลย
เออ ของแท้อะพี่
<laughs> ถอดมาไม่ได้ ของแท้ต้องใส่ข้างหลังนี่ ใส่สองก้อน
อ๋อใส่ข้างหลังเหรอพี่
มันของแท้ชอบใส่ข้างหลังไง
อ๋อ ของแท้ชอบใส่ข้างหลังเพราะโดนแทงข้างหลัง
โอเค
อืม
โอเค แล้วก็เปิดสวิตช์ตรงนี้ อ่า
อ่า
ถ้าเปิดสวิตช์
อ้าวทำไมไม่มีเสียงอ่ะ
ใส่ถ่านไหมพี่
ลืม ลืมใส่ถ่าน
ดราม่า
ไปพอสก่อน
เทคสอง
เอายัง
เอาแล้ว เอาเลยอะ
อันนี้ใส่ถ่านแล้วนะ
ใส่ถ่านแล้วใช่ไหมพี่
ฮะ
ใส่แล้วเป็นคนดีพี่
ทำไมอ่ะ
มันมีถ่าน
อ๋อ
มันคนเอาทานเนาะ
ไอ้เมื่อกี้มันไม่ดีพี่
อ๋อ
มันไม่มีถ่าน มันไม่เอาถ่านเออ
อ๋อ พอใส่แล้วเริ่มร้อนอ่ะ
ทำไมพี่
ก็มันใส่ถ่านไง
อ๋อ
อ่ะงั้นเราเปิดสวิตช์เลยไหม
เอาเลยพี่
ดีไม่มีควัน
มันก็จะมีเสียง เออ้
โอ ไอ้ไอ้นี่ฟังเสียงไอ้เฮียนี่ใหม่ไหม
ฮะ นี่เหรอ
เออ
โอ้โห
แค่เนี้ย อ่ะ แล้วก็เก็บ
อันนี้มันเสียงก็อดซิลล่าไหมเหรอ
เออ นั่นแหละพี่
โอเค แล้วก็มันต้องเอามาใส่กับไอตัว อันนี้คือไดคือ คือ driver แล้วอันนี้คือ belt เหรอ
อ๋อ
ใช่ป่ะ เออ
ใช่แล้วพี่
มันไม่ธรรมดาเนี่ยเพราะมัน driver เลยนะ
อ๋อ
แล้วมันต้องใส่อย่างนี้ใช่ป่ะประกบเออ
แทงเข้าไปเออ
อ้าวใส่ชักจึ๊ก
แล้วมันก็ต้องทำไงต้องเอาการ์ดใส่
ใส่การ์ดเลย
มันต้องใส่การ์ด
หรือว่าพี่พี่โชว์แบบเก็บเก็บออกรอบหนึ่งก่อนเนี่ย
อ๋อ การเก็บออกมันก็ต้องกดตรงไหนวะ ตรงนี้ใช่ไหม
ก็ดัน ดันไอ้นี่ออกอะพี่ เอาแบบในการ์ตูน
อ๋อ
เออ
อ๋อ มันต้อง
เออ
เออ นี่
เออ
เฮ้ยมันไม่ได้ยินเสียงเอฟเฟกต์เลย
โอ้ย
เออแบบนี้ใช่ไหม
เอาเลยพี่
โอเค แล้วก็ใส่การ์ดเลยไหม
ใส่การ์ดเลยพี่
เดี๋ยวดูการ์ดก่อนไหม
ดูการ์ดเลย
อันนี้การ์ดของแท้
การ์ดของแท้
แล้วการ์ดของจริงอยู่ไหน
การ์ดของจริงโดนทับแล้ว
เอา การ์ด
อ้าว
อันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่อันนี้ของอันนี้ของแท้ เอาเอาอันนี้อันนี้ อันนี้การ์ดของแท้
อันนี้ของแท้
อันนี้ของจริง
อันนี้ของจริง
ดูหน้า นี่โหดู
แม่งแน่ดูดีๆแน่มันไม่เหมือนกันนะ
เออก็ไม่เหมือนจริงอ่ะ มันไม่เหมือนจริงเหรอ
เพราะ
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีแล้วกันอ่ะเราเอาการ์ดใส่ก่อนไหม
ใส่เลยพี่
ใส่เลยนะ
เอ้ยพี่
ฮะ
อันนี้ของจริงอันนี้ของจริงอันนี้ของแท้เออ
แปลงร่าง
อ๋อได้ได้ได้
อ่าใส่ใส่
โอเค
โอเค
หนึ่ง
งั้นเอาใส่เลยนะเนี่ย
แทงเลยพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเออเออ
ปิดเดี๋ยวเสียงมันต่อ
อันนี้คือการ์ดของมันเลย
การ์ดของมันไม่ใช่การ์ดของเผือก
คือการ์ด อ๋อการ์ดของโปเตโต้
อ๋อ
ใส่เข้าไปมันก็จะแปลงร่างเป็น decade ได้
เนี่ยพี่แปลงร่าง
เอ้าทำไมไม่มีสีทำไมใส่ไม่ได้วะ
ใส่ผิดด้านวะ
ถูกแล้ว เฮ้ย
ผิดด้านพี่
ต้องใส่ด้านนี้เหรอ
อ่า
อ๋อ
นี่ไง
มันบอกว่า
โดละ
คาเมนไรโด
อ๋อนี่ว่าคาเมนไล่โด
พอใส่แล้วบิดเนี่ยมันจะแปลงร่างได้จริงเลย
แปลงร่างเลยพี่
ลองดูไหม
ลองเลยพี่
อ่ะลองดูดิว่าแปลงร่างจริงเปล่า
ไหนโอ้อะไรพี่
นี่ไง เป็น decade ไง
เขตอะไรพี่
ก็ Decade ไดเวอร์
อ๋อ
คาเมนไรเดอร์ decade
เขตอะไรพี่
เขตฐานทัพ
อ๋อมีดีด้วยนะ
มีดีด้วย
เออมีดีกลางหน้า
เออเป็นคนดีเป็นคนดี
โอเคพี่
โอเคไหมพอไหมพอไหมมุกเนี้ย
โอเคพี่ เดี๋ยวนะเมื่อกี้น้องเขาอุตส่าห์โยนให้แล้วเราก็เป็นคนดี
ฮะ อ๋อ
คนดี
อ๋อเป็นคนดีคนดีโอเค
คนดี อืมช่างแม่งเถอะ
กลมกล่อมเลยพอ
ไป ต่อไปการ์ดใบต่อไปแล้วกัน
ต่อไป เรียงตามไรเดอร์ไหมพี่
เรียงจะเรียงตามเลยเหรอโอเค
หรือว่าเจอไหนก็เอาเถอะ
งั้นก็เรียงตามก่อนก็ดัน
อันนี้อันนี้การ์ดอะไรพี่
อันนี้คือการ์ดปีแรกของยุคเฮเซใช่ป่ะ
อ๋อ
คาเมเดอร์ลูกอม
อะไรพี่
คูก้า
อ๋อแสดงว่าแสดงว่ารถนี่ยังผ่อนไม่หมดเนี่ยพี่
อ่ะทำไมอ่ะ
ก็มันคากู้
อ๋อ
อ๋อคูก้า
มัน อันเนี้ยเบฟฟิเชอร์นะ
ทำไมพี่
คูก้า
อ๋อ
เออเรา
บรรยากาศเสียเลย
ลองมาใส่ดูไหม
ใส่เลยพี่
บอกว่าบิ้วมาอย่างดีแล้ว
นี่ไง เบฟฟิเชอร์นะเนี่ย
อ๋อคูก้าใช่ไหมพี่
บิ้วมาอย่าง
โอ้ยไกลไปวะ
คาเมนไรโดใช่ไหม
โด เสียงก็แปลงร่างตามเสียงเข็มขัดจริงนะ
ก็ปิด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 เงี้ยนะ
อ่า
ปิดปิดปิดเงี้ยนะ
โอ้พี่เอาอะไรกับไรเดอร์สิบปีที่แล้ววะ
อ๋อนี่คือเมื่อสิบปีที่แล้วใช่ไหม
อ่า
อ่ามันก็อันนี้ก็มาเรียงไว้นี่แล้วกันเนาะ
นั่นแหละ
อ่าแล้วก็ต่อไปมันเป็นอะไรเหรอ อ๋อต่อไปไอ้นี่
ไอ้ นี่พี่
นี่
ไอ้นะน้องของพ่อ
ทำไมอ่ะ
มันอากิโตะ
อ๋อ
อ๋อ
เป็นคุณอา
ใช่แล้วพี่
อ๋อ
อาของไอกิโตะ
แล้วมีกี่โต๊ะอ่ะ
กิโตะพี่
มันก็คงมีหลายโต๊ะอยู่อ่ะ
นั่นแหละพี่อายิโมโนโมโตะไหม
อืม อ๋อ
อ๋อ
ไม่พออาศัยเลยนะ
พอ ใส่เลยพี่
ใส่จ๊บ คาเมนไรโดอีกแล้ว
โดมันชอบโดพี่
เอามันชอบโดนะแปลงร่างเลยนะ
อืม
อ่ะแค่นี้เหรอ
เดี๋ยวเสียงมันตัดจบง่ายวอะ
เอ๊ะรอรออีกทีไหม
เออ จบละ
มันมีแค่นี้โอเค
จบละ
ออกนะ อากิโตะแล้ว
ต่อไปก็
ต่อไปก็ไอ้นี่เลยเนี่ย
ไอ้ที่มันเล่น street หรือเปล่าพี่
เนี่ยนะ
ที่มันเล่น street อะพี่
อะไร
อ๋อมันคืออะไรเหรอ
อ๋อมันนี่ไงริวริวคิก
อันนี้มันริวเคน
อ๋อ
แต่อันนี้ริวคิ
อ๋อ
อืม ใส่เลยไหม
ใส่เลยพี่แทงเข้าไปเลย
มังกรด้วยนะเนี่ย
นั่นแหละพี่
ดากอนชิริว
อ๋อ
ใครเป็นไรโดอีกแล้ว
โดอีกละ เสียงเหมือนอุลตร้าแมนเนาะ
อันนี้เป็นเสียงกระจกก็เปล่า
มั้ง
เป็นเสียงตอนมันเข้าไปในกระจกอ่ะ
เออ ก็มันต้องแปลงร่างหน้ากระจกไงแต่ถ้าถ้าแปลงร่างนี่จำยากชิบหาย
อ๋อ เฮ้ยเรารู้
ต้องรำมวยจีนก่อน
เรารู้ว่ามันจะแปลงร่างไง
แปลงไงพี่
ยืนอยู่หน้ากระจกแล้วมันก็บอกว่ากระจกพิเศษบอกข้าเถิดแน
อ๋อ่ พี่ไม่ใช่ยืนอยู่หน้ากระจกแล้วแปลงเฉพาะฟันล่างเหรอ
ฮะอ๋อแปลงฟันเฉพาะข้างล่างเหรออ๋ออันนี้แปลงร่าง
ใช่แล้วพี่แปลงร่าง เออ
อ๋อ ถ้าเกิด
ต่อไปก็
ไอ้นี่เหรอ
เออไรเดอร์สู้สิ
ก็เนี่ยสู้อันนี้ไม่ใช่ สู้อยู่ไหน
นั่นนั่นนั่น
อ๋อนี่เหรอ
เออไอเนี้ยไรเดอร์สู้ชีวิต
ทำไมอ่ะ
มันไฟ
อ๋อมันไฟเลยเหรอ
ใช่แล้วพี่แต่ระวังนะพี่เดี๋ยวมันร้อน
อ๋อ อ่ะทำไมอ่ะ
ก็มันไฟ
อ๋อ
พอเหอะ
แล้วมันก็บินได้ด้วยเปล่า
ทำไมพี่
ไฟ
โอ้ยพี่ ต่อนี่อีกยาวนะซีรีส์ไฟ
นั่นดิอ่ะต่อเลยนะ
เอาเลยพี่
นี่เป็นเสียงมือถือนะ
เออ เสียงมือถือใช่ไหมพี่
อ่าเสียงมือถือไง
ใช้อย่างอื่นถือไม่ได้เนาะ
มันต้องใช้มือถืออ่ะ
ใช่แล้วพี่
โอเคถอดออกมา การ์ดไฟจบแล้วก็ไอ้นั่นน่ะดิ
อะไรพี่ไอ้ที่เป็นนักดนตรีนะ
ไอ้ที่มันเออที่เป็นนัก นักดนตรีอ่ะเนี่ย
<laughs> อ๋อเบส
เออเบสเบสไง
เบสที่มันมีสี่สายนั่นใช่ไหมพี่อ๋อ
เออ ไอ้ที่มันดึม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 อ่ะ
เออ
เบสนี่ต้องมีโอด้วยนะ
อ๋อ
มีมีมีนะมีนะมีโฆษณาแฝงไหม
นี่ไงนี่ไงมิโอ
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
มิโอมิโอนี่ของของแท้ของจริงพี่
ของจริง
<laughs> มาจาก
มาจากประเทศจริงเลยเนี่ย
พอเลย
มาเราโฆษณาแฝงเราก็มาเล่นต่อ
<laughs> จริงๆมีทั้งวงของแท้นะช่างเถอะ
เออเออไปถ่ายมาเอ้ยช่างมันเถอะมันมีราคาแฝงอยู่เดี๋ยวเขาหาว่าโฆษณาอ่านก็เราใส่เบสเลยนะ
ช่างมันเถอะ ใส่เบสอันนี้ไม่นับว่าโฆษณาเหรอ
<laughs> ไอ้นี่ก็ถ่ายโฆษณาเหมือนกัน
<laughs> เอาเลย
อ้าว
เสียงสับการ์ดเหรอ
เอ้า เสียง turn up
อ๋อ
อืมพอจริงครับมันไรเดอร์เบสนี่มันไม่เป็นเสียงดึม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 อย่างนี้นะเออ
Turn up อ๋อ ป่ะพี่ถ้า Turn up ก็เป็นกันดั้มที่มีหนวดดิ
อันนั้น turn A
อ๋อ
เออ
อัดอยู่อะ
มาเอาอยู่ใช่ไหมอ่ะเบสไปแล้วนะ
ระวังนะพี่เดี๋ยวมันเจ็บ
ทำไมอ่ะ
อัดอยู่
อ๋อ อันนี้คาเมนเลอร์เนี่ยน่ารัก
ทำไมพี่
ก็มันฮิวิกิ
อ๋อ
<laughs> ใส่เลยไหม
ใส่ไปเลยพี่เผื่อเสียงมันน่ารัก
นี่เสียงอะไรตึงๆตึงๆเนี่ย
เสียงเงิบมากเสียงตีกลองพี่
เสียงตีกลองแล้วก็เสียงนกหวีดป่ะ
ใช่แล้วพี่
ไปอีกทีดีกว่าไหมมันเบาโคตรเลยอะ
เอาละ
แค่เนี้ย
อืมปีตึงๆเนี่ยแหละ
ปีตึงๆเนี่ยนะ
ใช่แล้วพี่ปีตึงๆเลย
โอ้โห โอเค อ้าวแล้วก็ไอ้นี่
ก็ นั่น ไอ เออเนี่ยแหละ
คาเมนไรเดอร์นี่มันบ้าเซ็กนะเนี่ย
อันนี้ ทำไมพี่อ๋อ
ก็มันเขียนไว้เนี่ย เซ็กเลยอ่ะ
อ๋อ แบบพี่นี่ว่าเป็นแบบรถมันเสียพี่
อ่ะทำไมอ่ะ
ก็มันคาบูมันตกอ๋อให้ให้ให้ดูหน้าไรเดอร์มันก่อนพี่
อ๋อ เออไฮเดรเนอร์โอ้โหเนี่ย
เนี่ยเท่
เป็นคาเมนไรเดอร์ที่ขี่รถไปไม่ได้นะ
ทำไมพี่
คาบูมันตก
ก็เล่นไปแล้ว
เอาเล่นไปแล้วเหรอ ก็ซ้ำบ้างขอเล่นบ้าง
อ๋อ
ใส่เลยนะ
ใส่เลยพี่
คาเมนไรเดอร์เลยนะ
เอาเลยพี่
นี่เป็นเสียงตอนมันแปลงร่างป่ะ
ใช่แล้วพี่
เสียงไอ้แมลงอะนะ
อ่าที่มันง้างเขากวางอ่ะห้ามไปลองกับกวางจริงนะพี่
โอเค อ๋อ <laughs> หักกันดิ
ปากดี
อ๋อ ไอ้นี่มันชอบมาสายเนี่ย
ทำไมพี่
ก็มันมาแรง
อ๋อ
อืม
ต่อไปก็
เราพอไปก่อนไหมเดี๋ยวมันไอ้นั่นต่อนะอ่ะกด
เทคสามไอ้น่ะ
ไอ้นี่
อันนี้ทำไมพี่
เป็นนักเลง
ทำไมพี่
มันมันเป็นคนไม่ดีเลย
ทำไมพี่
ก็มันเดน
อ๋อไม่ใช่เดน
เดนโอ
เดนโอเออ
เออโอ้ เนี่ยนะ
โอ้
ตาเป็นลูกท้อเงี้ยนะ
อ๋อท้อพี่เห็นแล้วเหนื่อยพี่
ทำไมอ่ะ
มันท้อ
อ๋อตาเป็นลูกฮะ
นี่พี่มันปล่อยไฟฟ้าได้นะ
ทำไมอ่ะ
มันเป็นท้อ
อันนั้นมันท้อ
อ๋อ
โอ้ย
เอาเลย
ท้อนี่แถวบ้านเราก็มีนะ
อะไรพี่
ไอ ไอเนี่ยที่มันทำอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้ไม่ทอผ้า
อ๋อ งั้นเรามาดูเดนโอไหม
ไป เดนโอพี่
แล้วมันไปทอได้ไงวะ โอ้ยอันนี้เสียงนี่
เสียงรถไฟ
ไอเสียงเนี่ยเจ๋งสุดแล้วเราว่านะ
อ๋อ
ถ้าเราซื้อมาเสียงเนี่ยเจ๋งสุดแล้วอ่ะ ไม่แล้วไฟกระพริบไม่เหมือนกันด้วยนะไฟมันแตกต่าง
อืม
ไอเดนนี่จบแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวนะแล้วต่อไปก็
นี่อันนี้อันนี้
อันนี้ใครพี่
คาเมนไรเดอร์คิบะ
อ๋อ ตอบไม่ออกใช่ไหมพี่อันนี้หมดมุกใช่ไหม
ฮะ คิบะนี่มันยังไงดีอะ
อย่างเงี้ยไอ้เนี่ยมันเหม็น
ฮะทำไมอะ
มันขี้บ่ะ
อ๋อ
คนภาคกลางฟังรู้เรื่องเหรอ
อันนี้มันเกิดมาเป็นเดอะสตาร์ด้วยนะ
ทำไมพี่
อ่ะก็มันฆ่าบี้ไง
อ๋อ
เสียงอะไรเนี่ยเสียงค้างคาว
เสียงหุย
อืมฮะ
เสียงหุย
เสียงหุยอ๋อเสียงกรี๊ดอะนะ
อ่า
อ่ะงั้นเรามาดูนี่หน้าหน้าเป็นเงี้ย
หน้ามันเห็นแล้วกรี๊ดเลย ดีไซน์โอเคนะ
ค้างคาวอะเนี่ย
ข้างคาวพี่
อืมเป็นเพื่อนกับแบทแมนป่ะ
เนี่ย อืมอย่างงั้นนะพี่
คาเมนไรเดอร์เนี่ยมันจะมีเพื่อนด้วยนะ
ทำไมพี่
ไอคิบะเนี่ยมีเพื่อนด้วย
เพื่อนเป็นไรพี่
เพื่อนมันคิปิ
อ๋อ
นั่นไงลองดูลองดูเออนี่เออนั่นแหละนั่นแหละเขาเขารู้จักกันอยู่แล้วอยู่อยู่ที่
อ๋อ อยู่ประเทศเดียวกันเออ
เอออยู่ญี่ปุ่นเหมือนกัน แล้วไอ้นี่เราลองไปแล้วเนี่ยเนี่ย
อ่า
พอแล้วไหมไอ decade เนี่ยเหลือจะรออีกรอบ
ก็ลองไปแล้วพี่จะ
อ๋อ
decade นี่ไงพี่ decade
เพลง นี่ไงเอออันนี้ไง decade
นี่ไง decade เออแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวไอเนี่ยคือการ์ดที่ใช้แปลงร่างมันจะเป็นสีชมพูอย่างงี้
นี่
เออไอ้รุ่นรุ่นลงมาอันนี้มันใช้แปลงร่างเป็นสีชมพูแล้วมันจะมีการ์ดสีเหลืองด้วยสีเหลืองเนี่ย
อืม ใช้ทำอะไรพี่
ใช้เป็นท่าไม้ตาย
อ๋อลอง
เออ
ฟังดูหน่อยไหม
แล้วมันก็ไม่แถมมาให้นะ เราต้องไปซื้อไอ้ figure นั่นแหละมันถึงจะแถมไอ้เนี่ยมาใบหนึ่งเนี่ย
อ๋อ แสดงว่าใช้แบบซื้อซองห้าบาทร้านปิ่นอะไรนี่ก็ใช้ได้ใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ มันมันก็ใช้ได้แต่เนี่ยของแท้เลยเนี่ย
อะไรของแท้พี่ได้จากไหนพี่
ก็ซื้อไอ้ไอ้ไอ้นั่นไงไอ้ Final Form Light อะไรน่ะเออ
อ๋อ ตอนนี้มีขายไหมพี่
ไม่มีละ
เออ
เราซื้อมา
ทำไมพี่
ลา figure ทิ้งเลย
อ๋อเก็บการ์ดไว้
ลากแต่การ์ดไว้เห็นไหมโคตร
figure มันก็ควรทิ้งอะเนาะ
เออ
เขาเก็บ Figuarts กัน
โคตรฉลาดเลยอะลองใส่ดูไหม
เอาเลย
เนี่ยมันจะเปลี่ยนตอนแรกนิดนึงอะ
อ๋อ
ดิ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 มันมันต้องติดอ่านด้วย
อ๋อ
ร้อย
ไม่ใช่เครื่องมันเสีย
ร้อยทีไหมไม่ใช่มันเป็นงี้อยู่แล้ว
อะไร
ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่วะ
เออมันดิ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 
อ๋อ จะชอบแรป
อ่าอ๋อ
เดี๋ยวเราลองลองการ์ดของจริง
อ่า ต่อไปต่อไปไอ้นี่
เอา
อันนี้ใช่ไหม
เอาที่มันอลังการที่สุดเลยพี่
เนี่ยมันจะมีการ์ดที่มันขายอยู่ห้าบาทตามหน้าโรงเรียนพวกเนี้ยนะ
อ๋อ
มันก็ใส่ได้นะ
ก็มันใช้โค้ดเดียวกันเนี่ยลองที่มันดูอลังการ
ลองไหม ไอ้เท่า คือมันมันก็อ่านแค่บาร์โค้ดอะไอ้เท่าที่ซื้อมาไอ้ใบเนี่ยคุ้มสุดแล้ว
อ๋อ
เพราะมันพูดทุกไรเดอร์เลยเนี่ยลองดูไหม
จริงๆพี่ไอเนี่ย
ฮะ
เราระบายสีการ์ดแล้วก็เสียบมันก็อ่านนะ
อ๋อ ลองการ์ดยูกิใส่ดูไหม
ขอแค่ระบายสีพอ
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ใส่แม่งกลับด้านกลับด้านเออตรงข้างนี้อันนี้การ์ด
ผิดด้านพี่
All Kamen Rider เออ
อ๋อ
อ่ะ จบไหมเนี่ย
ยาวนะ
ยาวดิ
อืม
มันคู่หมดเลยอะ
อ๋อแสดงผมไม่สั้น
ทำไมอะ
ผมไม่สั้นนะ
อ๋อมันยาว
เออ
ผมยาวนะ
อ๋อนึกว่าจะแบบเล่นมุกซ่อมแอร์นี้
อ๋อ เราลองการ์ดใส่ใส่การ์ดอย่างอื่นดูไหมมันมีการ์ดอย่างอื่นอีกอะ
ช่างแอร์ เออลองการ์ดอะไรแปลกๆดูดีกว่ามั้งพี่
อะไรเดีย
ใช่ไหมแบบพวกท่าโจมตีอะไรแปลกๆอ่ะ
ผู้ท้าโจมตีเหรออย่างนี้ไหมมันจะมีไหมใน Excel เนี่ยใส่ได้ป่ะเนี่ย
โอ้ไม่ไม่ได้พี่
ลองไหม
มันคนละยุคกันไม่ใช่เหรอเอ้ยไม่ใช่มันออกมาทีหลังอ่ะ
เฮ้ยได้เนี่ย อ้าวแล้วมึงแล้วมึงไม่พูดเหี้ยอะไรเลยอ่ะ
แค่เนี้ย ก็มันออกมาทีหลังไง
อ๋อ เดี๋ยวเอาการ์ดยูกิไหม
อย่าเลยพี่มันไม่มีโค้ด
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ
ไหนๆก็ไหนๆอะ
ลองลองการ์ดยูกิไหม
ลองเลยพี่
ไอเนี้ย
เจ๋เนาะมันแปลงร่างเป็นไงวะ
เอาไอเนี้ยมันกวางนะ
อะไรพี่
ก็มันเอ็กโซเดีย
อ๋อมันมีเดียใช่ไหมพี่
เออ
จะได้มันแบบส่งถึงนะ
ทำไมอ่ะ
มันเดีย
อ๋อนี่ไอเดียนี่คือจ่าหน้าสองใช่ไหม
ใช่แล้วพี่
ใส่ใช่ไหมเออเนี่ย
ใส่ได้เหรอ
เอา
โดนด่า
ติดติดติดนี่มัน
ถ้าการ์ดด่าของการ์ดมันด่า
ไอ้เชี่ยมันการ์ดใหญ่เอาออกไม่ได้ เอา เอา เฮ้ย
เอาออกให้มัน นั่นเออ
อ๋อแล้วก็ใส่ใหม่
ใช่ไหม ก็คือแบบถ้ามันพูดได้มันคงด่า
นี่ไงติดติดติดเนี่ยมัน
คงแบบด่า คงด่าเหมือนกาจีนะป้อคิงอย่างอะ
ไม่ไอ้ติดติดติดเนี่ยมันแปลว่าอะไรรู้เปล่าแต่ว่าก่อนจะใช้คุณต้องไปหามันครบห้าส่วนก่อน
อะไรพี่ อ๋อ
ถ้าหาถ้าหาครบห้าส่วนแล้วมันจะเป็นไงรู้เปล่า
เป็นไงพี่
มาเนี่ยมาเนี่ยเดี๋ยวตามมา เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย เออเนี่ย
เอิ่ม นะ
ชอบทรมาน
อ๋อเออจริงๆมันก็ เอส เอ็ม นะเพราะว่าเนี่ยมันชอบโดนขึงนะ
เออมันชอบโดนขึงไง
อืมนั่นแหละพี่
อ่ามันถ้าเราต่อครบห้าส่วนมันเป็นเงี้ย
อ๋อโผล่มาเป็นไงพี่โผล่มาเป็นท่ามาวินท่ามาวินกระโดดจากน้ำอ่ะ
อ่า โอ้ยผมมาก็จบเกมเลยใครเจอใครเจอท่านี้ก็ไม่เล่นด้วยแล้ว
อ๋อ แบบว่า <laughs> กูพอละ
<laughs> กูพอแล้วกูไม่เล่นกับมึงละอะไรเงี้ยเอออ่ะ
เออ decade
เราลองเอาการ์ดของแท้ใส่ของจริงดูไหม
เอาเลยพี่ เอาพระเอกเลยนะ
เนี่ยนะ ไอ decade แท้เนี่ยนะ
decade แท้เลยพี่
เอามาใส่ของจริงเนี่ยนะ
ใช่แล้วพี่ใส่ผิวถูกใส่ถูกด้านเหรอ
โอ้โหมีเสียงด้วยอ่ะ
ไหนพี่เอออย่างเงี้ย
โอ้โห อ๋ออ่ะมันด่าพ่อเลย
มันด่า
เฮ้ยมันนี่ดูดูดู
ลองการยูกิไหมพี่
แค่เอาเอ็กโซเดียใส่ยังมีเสียงอ่ะเอ้า
เออ
เฮ้ยใส่ไม่เข้าอ่ะ
ด่ามา
ใส่เฮ้ยทำไมใส่ไม่เข้า ใส่ไม่ได้อ่ะ
จบละ
จบแล้วเหรอ
เออ
งั้นเราจบเลยไหม
จริงๆคือมันน่าจะจบตั้งแต่มันด่าป้อคิงอย่างเมื่อกี้แล้วนะ
อ๋อ
เออ
งั้นก็ปิดท้ายด้วยเสียงนั่นไหมไอ้รวมไรเดอร์อีกทีไหม มันเท่ๆหน่อยอันนี้ใช่ไหมเออ
อันนี้อันนี้อ่า อันเนี้ยพี่
จะได้รู้ว่าไอ้สิบปีที่ผ่านมาเนี่ย มึงทำ
มันทำอะไรไปบ้าง
มึงทำตัวที่อะไรมาหลอกขายกูบ้าง
แล้วซื้อไหม
ซื้อหมดอะ
<laughs>
ฟังแล้วก็ซื้อให้ครบนะ
อืมแบบพี่เมื่อกี้เหมือนมันพูดแล้วมันมีทิ้งช่วงช่วงก็คือคนอ่านมันเหนื่อยใช่ไหม
มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นอะ
<laughs> นี่ไง
มันก็เอาเสียงมาต่อๆกันแค่นั้นไม่เหรอ
ทั้งหมดเนี่ย
ทั้งหมดเนี่ยเออซื้อให้หมด
อืม ซื้อให้หมด
ไอปีนี้ก็ออกมาอีกตัวหนึ่งนะ
อะไรพี่
คาเมเดอร์พูดไม่เพราะนะปีเนี้ย
ใครเหรอพี่
วิสาด
อ๋อ
เออเดี๋ยวอัดคลิปอยู่ยุ่ง
โอ้ยพี่งั้นแสดงว่าต่อจากนี้ก็แบบที่มันเจ๊งแบบเจ๊งแหลกลาเลยนะพี่
ฮะ อะไรอ่ะ
ดับเบิล
อ๋อมัน double เลยเหรอ
ใช่แล้วพี่
อ๋อ
อีกอันหนึ่งนี่
นี่อันหนึ่งอะไรอ่ะ
โพส
คาเมนไรเดอร์โอนี่เล่นมุกไงเดีย
ไม่มีมุกก็พี่ช่างไหมเหอะ
ให้ไอชามันเถอะ
เออ แค่นี้กันเนาะ
เออ เดี๋ยวมันมีอีกอันนึง
อะไรพี่
คาเมนไรเดอร์ที่มันเป็นนักร้องอ่ะ
อะไรพี่
โฟมด
อะไรเด้ออะไรวะ
โฟเซ
อ๋อ
ไม่เล่นเลยอ่ะไม่ได้เตรียมกันนะ
อันนี้อันนี้ไม่อันนี้ไม่ทันว่ะ
<laughs> ก็โฟมดโฟเซอะไรอย่างเงี้ยไง
โอ้ยมีแต่พี่คิดทัน
อ๋อไปงั้นพอเหอะ
พอเหอะ
พอดิ
พอเหอะ